รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
จังหวัดสกลนคร จากที่ผมได้สัมผัสบรรยากาศวิวหลักล้านที่หนองหานกันไปแล้ว สวยสมกับคำว่า ตะวันร้อนที่หนองหานจริงๆครับ และยังได้รู้จักกับตำบลท่าแร่ที่มีประวัติอันยาวนานของชาวแคทอลิก วันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนคร และชมประเพณีที่หาชมที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่ นั่นก็คือประเพณีแห่ปราสาทผึ้งครับ
สวัสดีครับ มา ณ สกลนครในวันนี้ครับที่แรกที่ผมพาทุกคนมาครับคือที่นี่ครับที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารครับที่วัดแห่งนี้ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธในจังหวัดสกลนครเลยก็ว่าได้ครับที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารแห่งนี้ครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบึงหนองหานบนถนนเจริญเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนี่แหละครับและอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกครับว่าวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับบรรยากาศประเพณีงานบุญที่ยิ่งใหญ่สุดงานหนึ่งของจังหวัดสกลนครครับนั่นก็คือประเพณีแห่ปราสาทผึ้งนั่นเองครับแต่ก่อนจะไปชมกันผมว่าเราไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลกันก่อนดีกว่าครับ
สาธุในบุญในกุศลนะครับ วันนี้อนุโมทนาบุญกับคุณชัยพลภูพาสนะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย คุณปู่คุณยาย และก็บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วเทวดาประจำตัวด้วยครับ มีโอกาสได้ไปคารวะหลวงพ่อพระองค์แสนหรือยังครับ
ยังเลยครับ
ก็อันนี้คือหลวงพ่อพระองค์แสนที่เป็นที่สักการะพี่น้องของสกลนครนะของพี่น้องชาวอีสานชาวไทยโดยทั่วไปครับผมจะขออนุญาตนำเข้าไปเยี่ยมชมหลวงพ่อพระองค์แสนนะครับ
ครับ ได้ครับ ได้เลยครับ
อันนี้องค์พระธาตุเชิงชุมเนี่ยเป็นปูชนียสถานเป็นปราสาทหินศิลาแลงฝีมือช่างขอม องค์พระธาตุเจดีย์สีขาวที่เราเห็นในขณะนี้นะ
ครับ
สร้างครอบพระเจดีย์องค์เดิมไว้ครับ
อ
สร้างขึ้นในืราวพุทธศตวรรษที่
ม
ยี่สิบสอง ครับ
ครับ
นี่ก็ผ่านการบูรณะซ่อมแซมมาแล้วหลายครั้ง
ครับ
มีกล่าวไว้ในคัมภีร์อุรังคธาตุว่าอดีตพระพุทธเจ้าครับทุกพระองค์ได้เสด็จมาประทับรอยซ้อนทับที่แห่งนี้จึงได้ชื่อว่าเชิงชุมครับเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสได้มา
อืม
วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารหนึ่งเรามีโอกาสได้มาคารวะบูชาองค์พระธาตุเชิงชุม
ครับ
ได้มีโอกาสคารวะบูชารอยพระพุทธบาทของพุทธเจ้า
ครับ
ทั้งสี่พระองค์ที่ทรงประทับรอยพุทธบาทซ้อนทับไปที่แห่งนี้ครับ
ครับ
และสามเรามีโอกาสได้มากราบไหว้บูชาหลวงพ่อพระองค์แสนที่อยู่ข้างในวิหารวันนี้ผมถือว่าเป็นบุญมหากุศลอย่างยิ่งของคุณนิวมากนะครับที่มีโอกาสได้เดินทางมาถึงวัดพระธาตุเชิงชุมแห่งนี้ครับ
ครับ
อาจารย์ครับและอย่างหลวงพ่อพระองค์แสนถือเป็นพระประธาน ของวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารแห่งนี้
ใช่ครับ
มีประวัติความเป็นมาคร่าวๆยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
หลวงพ่อพระองค์แสนเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องสกลนครนะเป็นพุทธรูปศิลปะลาวแบบศรีสัตนาคณหุตนะครับ มีความสูงนะครับสามเมตรยี่สิบเซนติเมตรครับหน้าตักกว้างสองเมตรความศักดิ์สิทธิ์ของท่านก็เห็นพี่น้องหลายท่านก็มาขอพรบารมีต่างๆอยากได้งานดีๆทำอยากได้ความโชคดีสิ่งต่างๆเนี่ยก็เอามาขอพรที่นี่
ครับ ครับผม
หลายท่านมาก็ได้มาก็เกิดความยิ้มแย้มแจ่มใสภาคภูมิใจกลับไปเนี่ยเราก็ภูมิใจครับ อันนี้เป็นพระธาตุเจดีย์องค์เดิมนะเป็นการก่อสร้างโดยศิลาแรงฝีมือช่างขอมครับ
ครับ
สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่สิบหกถึงสิบเจ็ดนะครับองค์พระองค์นี้นะครับเป็นศิลาแรงนะครับและที่เราเห็นข้างนอกขาวๆก็คือสร้างขึ้นใหม่ครอบพระเจดีย์องค์เดิมไว้ครับ
อ๋อ อ๋อที่ครอบที่อาจารย์บอก
ครอบพระเจดีย์องค์เดิมไว้เก้าร้อยกว่าปี
ครับ
และ
อ๋อ
สันนิษฐานว่า รอยพุทธบาทของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ที่ทรงประทับรอยพุทธบาทซ้อนไว้ที่แห่งนี้ด้วย
ครับ
นะครับ
และเมื่อผมได้เดินชมรอบๆวัดครับก็ได้พบกับหอกลองหรือหอระฆังสูงสามชั้นที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม โดยชาวเวียดนามที่มาอาศัยอยู่ณจังหวัดสกลนครแห่งนี้เขาร่วมใจกันสร้างขึ้นเพื่อถวายองค์พระธาตุเชิงชุมเป็นพุทธบูชาและเพื่อใช้บอกเวลายามต่างๆครับ
และนี่ครับคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับที่ชาวบ้านที่นี่เชื่อกันว่าเกิดคู่มาพร้อมกับพระธาตุเชิงชุมครับและเป็นสะดือน้ำผุดของหนองหานเลยทีเดียวครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปเก็บบรรยากาศสักนิดนึงครับเพื่อเก็บเช็คอินนะครับผมนี่ ถ่ายรูปก่อนเลยสวยงามมากๆครับและต่อจากนี้ครับผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของพิธีแห่ปราสาทผึ้งกันครับ